สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวขวัญฤดี จันทวงศ์ รหัส 54181540202 นักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์สาขาฟิสิกส์ชั้นปีที่ 3 มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง วันนี้นะคะดิฉันก็จะมาสอนในโจทย์ของตัวอย่างในเรื่องของการหักเหของคลื่นน้ำนะคะ ค่ะ การหักเหนะคะหรือ reflection นะคะคือปรากฏการณ์นะคะเคลื่อนที่จากบริเวณที่ 1 ไปยังตัวกลางที่ 1 นะคะ จะมีผลทำให้การเปลี่ยนแปลงของทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นค่ะ จากรูปภาพนะคะ ในรูปภาพที่1นะคะก็คือคลื่นนะคะที่ ไม่ผ่านเคลื่อนที่นะคะโดยไม่ผ่านตัวกลางนะคะ ก็จะมีการเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงนะคะ ส่วนในรูปที่2นะคะก็คือคลื่นที่เคลื่อนที่นะคะผ่านตัวกลาง จึงทำให้เกิดการหักเหนะคะ มีผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นนะคะ โดยตรงบริเวณรอยต่อของคลื่น ของตัวกลางทั้งสองนะคะ โดยความถี่นะคะหรือ f จะมีค่าคงเดิมนะคะ โดยอัตราเร็วและความยาวของคลื่นนะคะ ก็จะมีทิศทางที่เปลี่ยนไปนั่นเองค่ะ ในที่นี้นะคะเราก็จะมาศึกษาในเรื่องของการหักเหของคลื่นน้ำนะคะ โดย สร้างคลื่นนะคะต่อเนื่องใช่ไหมคะ เคลื่อนที่จากบริเวณที่ 1 ไปยังบริเวณที่ 2 นะคะ ก็จะทำให้ความลึกนะคะที่แตกต่างกันนะคะ ค่ะ เราก็จะมาดูโจทย์ของเรานะคะ ก็คือคลื่นน้ำนะคะ เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงในฐานคลื่นนะคะ จากบริเวณที่ 1 นะคะ ไปยังบริเวณที่ 2 ซึ่งมีความแตกต่างกันนะคะ ในการหักเหของคลื่นดังรูปค่ะ ถ้าแหล่งกำเนิดของคลื่นนะคะ มีความถี่เป็น 6 เฮิรตซ์นะคะ และหน้าคลื่นน้ำนะคะที่อยู่ถัดไปในบริเวณที่1ค่ะห่างกัน 0.02 เมตร จงหาอัตราเร็วของคลื่นในบริเวณที่ 2 ค่ะ ในบริเวณที่1นะคะก็จะมีเซตานะคะหรือมุมนะคะเท่ากับ 45 องศา และในบริเวณที่2นะคะก็จะมีมุมเซตาเท่ากับ 30 องศาค่ะ แต่เราจะต้องการหาอัตราเร็วของคลื่นในบริเวณที่ 2 ค่ะ ค่ะ จากโจทย์กำหนดให้นะคะเซตา1เท่ากับ 45 องศา เซตา2เท่ากับ 30 องศา และแลมด้า1เท่ากับ 0.02 เมตร และเราต้องการทราบว่าอัตราเร็วในบริเวณที่ 2 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ โดยจากสูตร กฎของสเนลนะคะ เท่ากับไซน์เซตา1ส่วนด้วยไซน์เซตา2เท่ากับ v1 ส่วน v2 นะคะ เราก็จะมาแทนค่าค่ะไซน์45 องศาเท่ากับเซตา1ส่วนด้วยไซน์30 องศาเท่ากับเซตา2นะคะ เท่ากับด้วย f แลมด้า1ส่วนด้วย v2 นะคะ ในค่าของไซน์45 เท่ากับรูท2ส่วน2ค่ะ ส่วนด้วย ไซน์30ก็จะมีค่าเท่ากับ1ส่วน2นะคะเท่ากับ6เฮิรตซ์คูณด้วย 0.02 เมตรนะคะส่วนด้วย v2 ค่ะ เราก็จะทำการตัดนะคะก็จะได้ค่าเท่ากับรูท2เท่ากับ 0.12 ส่วนด้วย v2 นะคะ ค่าของ v2 ก็จะเท่ากับ 0.12 ส่วนด้วยรูท2ค่ะ v2 จะเท่ากับ 0.12 ถอดรูทที่2นะคะก็จะเท่ากับ 1.41 ค่ะดังนั้นนะคะ v2 ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.085 เมตรต่อวินาทีนะคะ ดังนั้นอัตราเร็วของคลื่นในน้ำบริเวณที่2นะคะก็จะมีค่าเท่ากับ 0.085 เมตรต่อวินาทีค่ะดังรูปนะคะ ค่ะวันนี้นะคะดิฉันก็ขอจบการสอนในเรื่องของการหักเหของคลื่นน้ำไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ